มีของเยอะแยะมากมายเลยที่น่าสุ่มมากๆใน Lucky Royale นะฮะแต่ว่าปัญหาก็คือเวลาผมสุ่มเองอ่ะผมเสียเพชรไปเยอะมากๆ ไม่ออกเลย วันนี้ผมก็เลยจะให้แฟนผมอ่ะมาสุ่มแทนผมนั่นเองนะลองใช้ดวงของแฟนผมดูบ้างว่าเขาจะดวงดีขนาดไหนใช้เพชรน้อยกว่าผมหรือเปล่าโอเคตัวเองมาเลย
ตัวเองทำอะไรให้ทำอะไร
ให้มาช่วยสุ่มเพชรไม่ใช่สุ่มเพชรสิให้มาช่วยสุ่มชุดให้หน่อยเขาอยากได้ชุดนี้ก่อนเริ่มเดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวสาร Free Fire สักนิดหนึ่งนะฮะสองเรื่องเรื่องแรกนะครับย้ำเรื่องการแข่งฝันฝัน การแข่งขัน Free Fire ระหว่างสตรีมเมอร์ชื่อดังนะฮะแล้วก็เหล่านักแข่งทั้งหลายนะฮะใน Free Fire four Fest Tournament นะครับวันที่ยี่สิบสองนี้เป็นการแข่งขันของภาคเหนืออยากให้ทุกคนไปช่วยกันเชียร์กันนะเจ้า
โอเค
เป็นคนเหนือก็พูดเหนือดิ
เจ้า
เออช่วยกันเชียร์กันนะเจ้า
รับรองว่าม่วนแน่นอนเจ้า
เออ นั่นแหละและเรื่องที่สองนะครับที่อยากจะบอกทุกคนนะครับตอนนี้เขาขยายเวลาให้สำหรับกิจกรรมซุ้มคู่หูพาทัวร์สี่ภาคนะครับเพียงเราเข้ามาเล่นมา login กิจกรรมนะครับเล่นให้ครบตามเวลาที่กำหนดเนาะเราก็จะได้หูแมวมานะครับสามารถนำมาแลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเป็น skin สัตว์เลี้ยงเนาะน่ารักนะฮะเท่ๆมากมายเลยและพิเศษสุดๆนะครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะทุกคนรับโทเค็นเพิ่มไปเลยนะครับเอาไปแลกของได้เต็มที่เลยเออโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อยากจะแจ้งเกี่ยวกับ Free Fire นะ โอเคตามที่ต้นคลิปบอกนะผมจะขอพึ่งแต้มบุญของแฟนเดี๋ยวให้มานั่งตัวนี้แทนเลยมาเออเธอจะเป็นตัวหลักในคลิปนี้เป็นตัวสุ่มให้เขา มาดูกันว่าเดี๋ยวจะจดก่อนตอนนี้มีสามเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขไว้ก่อน
สามหมื่นเจ็ดมึงเติมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นบอกกูเลยถ้ากูเห็นจังๆกูคงด่าไปแล้วตอนนี้มึงเติมไปแล้วกูก็ไม่รู้จะด่าเพื่ออะไร
เอ้ย ถามจริงเพิ่งเห็นแล้ววะทำคลิปมาตั้งหลายคลิปแล้วสามเจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าสุ่มทั้งหมดแล้ววันนี้จะหมดไปกี่เพชรนะครับ
ห้าเพชรก็พอ
ห้าเพชรบ้าเลยเหรอโอ้โห วงการนี้เขาหมดกันเป็นหมื่นเป้าหมายของเขาคือหมัดไฟนี่หมัดไฟนะ
<laughs>
ต้องได้
เออ
โทเค็นห้าอันถึงจะได้หมัดไฟโอเค
อืม
let's go ไปกดไม่ต้องบอกติ๊กดิ
อ๋อ นี่ ได้แล้วหนึ่งอันเก่งจังเลย
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวก็รู้
ไม่ต้องบอกเหรอ
ใช่ไม่ต้องบอกไป
เอ้ยได้อีกแล้วอาหารหมาเก่งจังเลย ไอ้เหรอ
ตัวเองปัญญาอ่อนเพราะดูคลิปที่แล้วเขาเนี่ย
เอ้ยได้ทองแค่แล้วเก่งจังเลยเฮ้ยได้ skin ปืนด้วยเหรอ
ใช่แต่มันมันไม่ค่อยโหดไม่ต้องสนใจอื่นเลยขออันนี้ห้าอัน
อืม เอ้ามันนับตั้งแต่ตรงไหนวะ
มันมันก็สุ่มไปเรื่อยๆ
เนี่ย
หนึ่ง
ทำไมตัวเองชอบได้อาหารหมาจัง
เอาอีกเอาอีก
อุ้ยเพชรจะหมดไหมเนี่ย
ตอแหลมากเลยเสียงอยากจะสอกให้
<laughs> ดูคลิปดูคลิปไอ้รุดแล้วมันทำให้ซึมซับเข้าสมอง
ซ้ำอะไร
ความปัญญาอ่อนไง ได้
กี่อันแล้วเนี่ย
ได้สามอันแล้วเหรอ
ไม่รู้เธอได้กี่อันแล้ว
อุ้ย
ไหนดูก่อนได้กี่อันแล้ว
เราเก่งจังเลยสามอันแล้วอ่ะ
อืม เวลากดพูดไปอย่างนี้ด้วยไปมันจะได้มันมัน
ไป
เลยพูดดังไปหน่อยเลย
อุ้ย ตายแล้ว <laughs> ไป
ไป เฮ้ยพูดดีๆคนดูเขากลัว
เอาเหรอ <laughs> ไม่เขาต้องหลายๆเสียงนี่ห่านหมามาหลายครั้งจัง ได้ ตืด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  เพลงยังไม่มาเนี่ยจะเต้นไปทำไม
รอบนี้สลับกันกดตัวเองกดห้าแล้วก็เขากดห้าโอเค
โอเค
ถ้าใคร กดได้คนนั้นได้ดีดมากอกเอา
หนึ่งสอง สามไป
ไม่ได้
เอ้ยตัวเองแล้วมัน
ว้า
ฮึ
วู้ฮู้
ตัวเองทำไมเราง้างมือไก่ขนาดนั้นน่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
บ้าปะเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งสอง อะไรอ่ะ <laughs>
เอาใหม่เลยมันดีดแตกอ่ะมันดีดแตก
จริงปะเนี่ย
โอ้กูง้างนานกูปวดนิ้วเลยเนี่ยเนี่ยเจ็บ โอเคเมื่อกี้นะครับลบสามสามเก้าหนึ่งแปดนะทุกคนเท่ากับ สี่พัน
สี่พันเป๊ะเลยเหรอ
ใช่ถ้ามีใครสุ่มแล้วเสียน้อยกว่านี้ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนเมื่อกี้ผมเสียไป สี่พัน นะครับ
สี่พันนี้ถือว่าเยอะไหมสี่เหมือนกันนี่
อ่าดูดู พันเจ็ดร้อยบาท
ฮะ
เท่ากับ ห้าพัน เพชร
ไม่หมายถึงเงินจริงๆไง
ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท <laughs>
ทำไมมันแพงอย่างนั้นน่ะกินบุฟเฟ่ได้เลยนะเนี่ย
โอเคแรปเปอร์นะฮะเก้าเพชรเอง
ที่แล้วก็เพจ จริงปะเนี่ยเขาหมุนรัวเลยนะอุ้ย ขึ้นสี่สิบเก้าแล้วอะ
เขาเรียกว่าของขึ้นราคา
อะไรเนี่ย
ยุคนี้อะไรก็แพง ของขึ้นราคาอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โห
บ้าบอนะโมนะโมสามจบ อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อคุณ
พูดไปเรื่อย
กูว่าได้อุ้ยไม่ได้ ถือว่าอันเนี้ยถือว่าคุ้มนะ ถ้าพูดถึงตัวเองว่าคุ้มไหม
ก็คุ้ม
เออ ก็คือมันเปิดได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ยังไงก็ได้
เออเฮ้ย
Yes ได้ก่อนนี้เว้ย
เฮ้ยโคตรเท่
เท่ไหมชุดเท่ไหม
เออ
ไปเดี๋ยวมาดูว่าตอนสุดท้าย
ได้แล้ว
เอามันได้อยู่แล้วแหละ
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> เก่งจังเลยอ่ะ ได้ทุกอันที่อยู่ในวงเลยอ่ะนี่
เรียบร้อย
วันนี้เราได้ทุกอย่างที่อยากได้แล้วเหรอ
ยัง
พอแล้ว
เฮ้ยเขาอยากได้ม้าอีก
ม้าอะไรอีกอ่ะหือหือมึงจะขี่ม้าเล่นเหรอ
<laughs> เดี๋ยวคำนวณให้ดูก่อนนะฮะว่าเมื่อกี้เสียไปกี่เพชรโอ้
สองพันหก
สองพันหกแต่
อุ้ยแต่มันคุ้มนะ
ใช่ได้ชุดเท่สองอัน
เออ
คุ้มนะครับ
คือคุ้มเลยอ่ะดี
คุ้มคุ้มกว่าอันเมื่อกี้เมื่อกี้สี่พัน
ก็ ก็ดีกว่าหมัดอ่ะ หมัดออกแสงอ่ะ <laughs> มันสีซุ่มจะได้นั่งหนามึงเบิงตินี่มันสุ่มง่ายนะ ดูอย่างนี้มันน่าจะสุ่มยากอ่ะ
เพิ่มเรทได้ด้วยโอเคครั้งแรกนะครับปิดการแจ้งเตือนห้าสิบห้าสิบไปแล้ว
นี่เหรออย่างดีฮะไหนบอกว่าไม่เอาให้ไม่อย่างดีไง
เอาเอาอีกเอาอีกลองดูอีกลองดูอีก
ไหนตัวเองบอกว่ามันอยากได้อย่างดีไงเขาจะไม่ยุ่งแล้วเฮ้ย
อยู่มีค่าเท่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่ละหนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบใช่ไหม
อืม
อ่ะอ่ะต่อต่อไป
ตัวเอง
อะไรอ่ะ
เอาจริงเหรอ มันหมด นี่คือ อุ้ย
วิอะไรตัวเองกดไลค์ไปเมื่อกี้ได้ยัง
ด้วง ได้ยัง
ม้ายังไม่ออก
เออ ไม้ไม่ออกเลย
เขาว่าสี่สิบครั้งได้เนี่ยเพราะว่ามันมีหลอดอยู่โอ้โห
กระเป๋า ตัวเองมันสี่สิบแล้วเนี่ย
โอ้โห
ตัวเองไม่ต้องขี่ละม้าวันเนี้ย
yes โอ้โห
บอกว่าไม่ขี่ขู่นิดขู่หน่อย จริงปะเนี่ย ตัวเองต้องทำคลิปขี่ม้าแล้ว
เอากางเกงด้วยไหมกางเกง
ไม่เอา มันมีแล้วกางเกงแรปเปอร์
กางเกงหายาก และคลิปนี้ก็หมดไปประมาณ แปดพัน เพชรนะทุกคนอ่าโดยประมาณนะครับก็รวมเป็นเงินมูลค่า
หนึ่งแสน
ไม่ใช่
เออ
หมดไปประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับวันนี้โอ้โหมาวู้ฮู้ได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนเริ่มเกมวู้ฮู้โคตรเท่ครับเต็งดูก็รู้ว่าใครเท่ที่สุดในเซิร์ฟ
เออว่ะ เออ เปิด
โอเคก่อนจากกันไปทุกคนขอขี่ม้าโชว์ทุกคนหน่อยนะฮะ Let's go วู้ฮู้
อุ้ยนกก็ไฟ
เท่อะชีดเป็นสุดยอดเอาจริงเอาถามจริงว่าเท่ไหม
เออ มันก็เท่
โอ้โห
ไหนคนอื่นลงด้วยปะเนี่ย
คนอื่นขี่อะไรอะสเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆ
อื ม ให้กัน
พี่ก็ขี่หมาลงนะครับ
อู้หูเท่เกิน
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามช่องหน่อยช่องอะไร
ฝากกดติดตามหน่อยช่องเกมจ๋าพาเพลิน
ไม่ใช่ช่อง Wake Up Ruj ดิ
เอาเหรอช่อง
เออ
Wake Up Ruj ด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรอีกอยากให้แฟนผมมาอยู่ในกล้องด้วยอีกก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย